วิทยาการคอมพิวเตอร์ภาษาแอลเบเนียสืกนซาคอมพิวเตอรีกาจูอาชีปะคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอรีแล็ปท็อปแล็ปท็อปีแท็บเล็ตคอมพิวเตอร์ Computer. ระบบปฏิบัติการสิสเตมิโอเปอเรทฟเว็บเบราวเซอร์สฟเลตูเอซีอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เนตอินเทอร์เนติเว็บไซต์ วันท e ีเรียกทสอีเมล์โสตอรอเล็กทรอนิกสแอนิเมชันแอนิมชันขั้นตอนวิธีอัลกริทึมภาษาโปรแกรม จู่โปรแกรมมีมิรหัสเคร n g k o d i t s m a k i n e s Compiler p e r i p h e r s เ r รื่องขายคอมพิว r ตอ e t i y Computeric Server Server. Tarnë kompunë. Baza e të dhënave. Hardware computer Hardware kompjuterik. Software. Software kompjuterik. Microprocessor. มิโครโปรเซสเซอร์ m o u มิวคอมพิวเตอร์ิกแทงนตั้งอัคระตัสเตียร์คอมพิวเตอร์ิกเจอภาพมอนิเตอร์คอมพิวเตรี่เครื่องพิม shtyp shkronjësi. Floppy Disketa Virus computer Virusi kompjuterit Program pong kan virus Software antivirus Program kompjuter. โปรแกรมมีคอมพิวเตอรีความเป็นจริงเสมือนร e a l ลิต t ้ที่วิรทัวลอย่าลืมกดติดตามช่องของเรา Mosharoni ติดตา e เ i n ใน a น a l i n น o n